ของดองซาซิมิเนี่ยถึงห้าอย่างด้วยกันเอาเตะพึ่ง
ไปชน
มึงจะทำอะไร
ดองยังไงวะ
เป็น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 ของดอง
เป็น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 แม่งสตาร์ทตั้งแต่ชัยภูมิอะ
อ้ายน่ารัก พี่ชาย
เฮ้ย คือไม่ทำอ่ะ
สวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับทุกคน
ทุกคนคะสวัสดีค่ะในวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมากินซาซิมิ
ฝากกดไลค์กดแชร์เฮ้ย
ถ้าเกิดว่าพูดถึงซาซิมิที่เป็นเอ่อแซลมอนเป็นโอเรเตะหรือว่าเป็น
ปลาหมึกเราจะนึกถึงร้านอะไรคะ
โคเรียดอง
โคเรียดองค่ะก็คือวันนี้นะคะดิฉันไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่ากินอยู่แล้วก็วันนี้นะคะเรานะคะได้รับเชิญจากช่อง
บี ดี Memory
ใช่แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวมาทานกันเหมือนเดิมว่า
เอ๊ะของเก่าเนี่ยอร่อยเหมือนเดิมไหมหรือว่าอร่อยเหมือนอร่อยแค่แบบส่งมาให้เราแล้วอร่อยหรือว่าคนอื่นได้ไปแล้วอร่อยเหมือนกันไหม
ไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะพูดเลยไม่อร่อยคือด่าแบบให้ร้านพังเลย
เอางั้นเลย
เออ
มึงเก่งนะ
บอกเลยไม่ไม่ใช่บล็อกเกอร์ที่แบบมาอวยร้านนะคือจะไม่อร่อยบอกไม่อร่อยเลย
ตามนั้นเดี๋ยวไปจัดจานก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอุ๊ย
ทุกคนถ้าติดไมค์อันเนี้ยคือมันจะเสียงดังมากเลย
วันนี้เรามีซาซิมิของดองซาซิมิเนี่ยถึงห้าอย่างด้วยกันนั่นก็คือโฮตาเตะดองปลาหมึกดอง
ของดอง โฮตาเตะดอง ปลาหมึกดอง
ที่พิเศษที่สุดในวันนี้คืออะไรรู้ปะ
ไม่คือ คือปลาฮามาจิเนี่ย
ฮามาจิคือเมนูใหม่
มันไม่มีใครเขาทำกันและเป็นที่เดียว
ไม่ใช่อันนี้คือปลาฮามาจินะคะจะบอกว่าเป็นเมนูใหม่ของตัวโคเรียดองเลยจะบอกว่าอันนี้คือเขาค่อนข้างทันโลกนะไม่ใช่ทันโลกดิไว
ใช่ คือยังไงทันโลกคือยังไง
ไวครั้งที่แล้วเพิ่งออกโอตาเตะมาครั้งนี้ฮามาจิเดี๋ยวอะไรครั้งครั้งต่อไปคืออะไร
อืม เฮียว่าน่าจะเป็นไข่เป็ดแล้วครั้งต่อไป
ไข่เป็ดดอง
เออน่าทำนะฝากเป็นโคเรียดองด้วยไข่เป็ด
แล้วก็ต่อไปเป็นแซลมอนดอง
อันนี้คือตัวชูโรงของเขาเลย
เอาขึ้นมามีหน้าที่อะไรโอเคแซลมอนดองค่ะ
ครับขอโทษครับ อ่ะ แซลมอนดองครับ
ตัวนี้จะบอกว่าตายกินแล้วตาย
คือเป็นตัวแรกของเขาเลยที่เขาทำอ่ะเออ
กินแล้วตกใจอะตอนแรกอะ
ตกใจยังไง
อืม
อ่ะโอเค
แล้วต่อไปนะคะจะเป็นอันสุดท้ายกุ้งดองกุ้งดอง
โอเค ตื่นเต้นน่ะคือไม่เคยเห็นของดองอะไรอลังการขนาดเนี้ย
อัดกี่คลิปแล้ว
ประมาณอย่าไปบอกเขาดิ เออเอาเสมือนว่านี่เป็นคลิปแรกแค่นั้นเองเสมือนแค่นั้นเอง
โอเค
เราไม่ได้อยากขายเลยนะทุกคนเนี่ย
ใช่เราเราคือเราไม่ได้ขายให้เขานะแต่
คือ เราไม่ได้ขายให้เขาเลยจริงๆเนี่ย
และที่สำคัญคือไม่ขายนะคะน้ำจิ้มมีสองสูตรคือสูตรมะนาวกับสูตรปลาร้า
ซีฟู้ดคือแบบเขาสีแบบสดมาก
จะไม่ลากมาทำไม
อ่ะไล่เขาเห็นหน่อย
ในเมื่อกล้องอยู่นู่น
อ๋อโอเคเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวกล้องนี้ไม่เห็นลืมไปมีตากล้องชินกับกล้องช่องตัวเองไม่มีตากล้อง
คือ ขอเราเริ่มจากฮามาจิก่อนไหม
เดี๋ยวก่อนต้องบอกที่มาที่ไปของเขาก่อนคือ
ขอโอตาเตะก่อนเลยหนึ่งสองสามเหอะขอเหอะจริงหนึ่งสองสามก่อนที่จะคุยกันหนึ่งสองสามโอตาเตะพึ่ม
อ่ะ ไปชน ขอแบบอ่ะ
อ่ะชน พึ่มชนให้ชนพึ่ม
คือเขาจะดองอร่อยทุกอย่างไม่ได้จริงนะอ่ะถ้าดูคลิปที่แล้วนะที่เรากินอันเนี้ยที่เราชูนี้ไปอ่ะไอหอยโอตาเตะดองเนี่ยคือมันรสชาติยังไงก็อย่างนั้นเขารสชาติแบบไหนก็แบบนั้นแล้วแบบดองแล้วแบบ
คือแม่งโคตรอร่อยอ่ะขอลองจิ้มอ่ะนี่เป็นสูตรปลาร้าน้ำจิ้มสูตรปลาร้าลองจิ้มหน่อย
อ่ะ อันนี้เป็นปลาร้าของเขาส่งฟรีใช่ไหม
ใช่ไม่ขายเขาบอกอย่าอย่าบอกนะว่าขายเพราะเขาไม่ขาย
ไม่ขายทุกคนไม่ขายไม่ขาย
อือหือ
ตายได้ตายเลยนะปลาร้าเขาจะแบบออกเปรี้ยวๆไม่ใจตื่นต้องบอกว่าหอย
และทุกครั้งที่เราอัดโคเรดอง
ขอบคุณครับ
ต้องมีเฮีย
ใช่พวกเลยดองเขาบอกว่าเฮ้ยเฮียกินอร่อยก็มากินด้วยกันเฮ้ยซีฟู้ดอะ
นี่อันนี้แบบมะนาว
ไม่แล้วซีฟู้ดเขาไม่เคยเห็นเลยนะแบบสีแบบเข้มมากอะ
อือหือ
เฮ้ยเจริญรุ่งเรืองเหอะจริงๆเจริญรุ่งเรืองจริง
ขอให้ทำสาขาไปต่างประเทศได้
ไม่ได้อยากขายให้เขาเลยนะแต่มันอร่อยจริงๆทุกคนคือใครกินแล้วบอกไม่อร่อยเนี่ย
เตะหน้าเฮียเลย
เออ
ห้าทับสองศูนย์คือมากระทืบได้เลยที่บ้านอ่ะหน้าบ้านอ่ะได้เลย
คือไม่มีใครมาแน่นอนเพราะอร่อยจริงๆทุกคนแล้วบอกว่าหอยโอตาเตะดองเนี่ยนำเข้าจากฮอกไกโด
หอยโอตาเตะดองนำเข้าจากฮอกไกโด
อ่าเขาแบบนำเข้ามาเลยนะส่วน
ปลาหมึกมาจากไหน
ปลาหมึกเนี่ยเขามา
อย่าเพิ่งบอกกินก่อน
อ่าลองกินดูก่อน อืมจะทำอร่อยทุกอย่างไม่ได้นะ
เนื้อ
ขอเตือนนะ
ถ้าทำอร่อยทุกอย่างไม่ได้นะ
คือแม่งเข้าปากแล้วมันรู้สึกแบบ นี่คือยังไม่อยากไปไฮไลท์เขานะไฮไลท์เขาคืนนี้นะ
ปลาหมึกก่อนมาจากไหน
ทามากอจิอะปลาหมึกเนี่ยเขาไปลากมาจากทะเลอันดามัน
แล้วเนี่ยดูดูไอ้ปุ่มปุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดู
ไม่คือแบบ ไปเอาสูตรมาจากไหนอะไม่ต้องบอกว่าไม่จิ้มก็ได้แต่จิ้มก็ดี
ไม่จิ้มแต่แต่คือเห็นเห็นไอ้นี่ป่ะปุ่มปุ่มปั๊มเนี่ยจิ้มแล้วมันจะไปเก็บในปุ่มปุ่มปั๊ม
ขอเล่นบ้างได้ไหม
อือ
ถ้าอร่อยโบจะทำตาเบี้ยว นี่อร่อยเห็นไหม
นี่อยู่แค่สองอย่างอ่ะเนี่ยจะตายแล้ว บางคนถามว่าไอ้ที่พูดว่าอร่อยอร่อยเนี่ยมันเป็นยังไงลองบรรยายรสชาติ
บันได
ลองบรรยายรสชาติ
ใจเย็น หอยโอตาเตะเนี่ยเวลากัดเข้าไปอย่างแรกเลยนะคือละลายมันละลายปะอะ ไม่ต้องใช้ฟันกัดก็ได้เอาเพดานดุนอะแล้วแม่งละลายเลยเว้ย
อืม
แล้วมีกลิ่นกลิ่นเกาหลีอะ
มันยังไงกลิ่นเกาหลีเป็นไง
มันไม่มีตัวตนอะกลิ่นเกาหลีอะมันจะแบบหอมๆน้ำเขาเรียกว่าน้ำดองของเกาหลีอะแล้วก็มี
เขาใช้ซีอิ๊วเกาหลี
อืมแล้วก็มีงาของเขา
มันจะมีเครื่องเทศที่ความมีความเป็นกลิ่นเกาหลี
เฮ้ยคือไม่ได้เคี้ยวเลยนะของจริง
คนไม่มีฟันกินได้อะ
ได้ลุงน้อยกินได้เลยเนี่ยไม่หักฟันไม่หักทุกคนมาถึงของเด็ดฮะเราจะมาที่นี่
ฮามาจิ
ยังครับเราไปแซลมอนก่อน
เออไปทำก่อน
นะแซลมอนนี่คือดั้งเดิมของเขานะฮะต้องบอกเลยว่ากินสดๆก็อร่อยนะชนไป แซลมอนคือมึงทำอร่อยไม่ได้นะ
เนอะ
อร่อยอย่างนี้ทุกอย่างไม่ได้นะ
ทำไมมันอร่อยอย่างวะ
แซลมอนนี่คือเอามาจากนอร์เวย์
กินกี่ครั้งกี่ครั้งก็เป็นอย่างเงี้ยใครได้ไปแล้วไม่อร่อยลองคอมเมนต์มาหน่อยอยากรู้
คือมันดีอะทุกคนเป็นแซลมอนที่เกรดซาซิมินำเข้าจากนอร์เวย์เขาบอกว่าเขาบินไปที่นอร์เวย์เลยนะแล้วก็ไป
อืม บินไปทำอะไร
บินไปซื้อของพวกน้ำหอมอะไรพวกเนี้ยเอากลับมา
อืมแล้วก็กลับ
เอากลับมาให้ครอบครัว
อืมแล้วแซลมอนอ่ะ
อืมแซลมอนช่างมันไม่ต้องทำเออแค่นั้นแหละ
เฮ้ยตลกป่ะ อื้อหือ
ต้องขอย้ำอีกทีว่ามึงจะทำอร่อยอย่างนี้ไม่ได้นะ คนชอบกินของดองต้องถูกใจจานเนี้ยอ่ะจานเนี้ยมีครบเลย อ้าวต่อมาเฮ้ยอิ่มแล้วมั้งกินแซลมอนเราจะยังไม่กินปลาฮามาจิเพราะว่าเป็นของใหม่สำหรับเขาแล้วเขาเพิ่งขายเมื่อเมื่อวานนี้ตอนบ่ายแต่คลิปนี้ไม่รู้ลงตอนไหนนะขายปุ๊บจัดมาเลยโบอืม กุ้งนี้ไม่ต้องพูดถึงไปไง อือหือ อยากเรียกทั้งซอยมากิน
เฮ้ย
จริงๆอร่อยจริงๆว่ะ
มันอร่อยขนาดนั้นวะ
รสชาติการดองของเขานี่ไม่มีเพี้ยน
น้ำจิ้มก็อร่อยอะไร
พอยังอยากกินฮามาจิเพราะว่าฮามาจิเนี่ยปกติถ้าไม่ดองแล้วเวลากินเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวมันจะ
ยัง อืมฮามาจิคือปลาที่ผมไม่ไม่ชอบมากอ่ะเพราะว่า
แล้วโบกินเอาดีๆจากใจเลยกินกินยัง
มันคาวอ่ะ ยังไม่ได้กินสาบาน
สาบาน
อืม
ให้อะไร
ให้เฮียโดนฟ้าผ่าตายเลย
งั้นกูตายแล้วแหละเห็นช่วงอ๋อยังไม่กินโอเคใจเย็นโบ
ยังไม่ได้กิน เอานะ
อ่ะฮามาจิ ดองยังไงวะ
มึงจะทำอะไร
มันทำอร่อยอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยฮามาจิมันจะมีกลิ่นคาวของปลาทุกคนแต่มันโคตรอร่อยเลยมันนิ่มมัน
ฟังคือปกติฮามาจิมันจะคาวนิดๆ
อ่า
แต่เนี่ยมันเป็นกลิ่นที่เป็นเป็นกลิ่นตัวปลาแบบไม่คาวและสิ่งที่เพิ่มมาคืออะไรปะความหวาน
เป็นยังไงวะ อะไรเออมันจะแบบนัวๆหวานๆของซอสเกาหลี
โคตรอร่อยเลยรู้ปะเฮ้ยโบบอกว่าโบไม่ได้ชอบกินปลาฮามาจิเลยนะเพราะว่ามันคาวเวลาโบกินอ่ะ
คู่กันไปเลย
โบจะบอกว่าโบมีกิจกรรมมาให้เฮียเล่นวันนี้ ตื่นเต้นหน่อยเดี๋ยว
เฮ้ย กิจกรรมอะไรให้เล่นวันนี้มีอะไรให้เล่น
วันนี้เราจะมาให้ทำข้าวด้งกันถ้าเรากินเฉยๆไม่ต้องเฉยๆไป
ข้าวเลยนะ
ข้าวด้ง
เฮ้ยแมงวันอะไรวะเนี่ย
มันอร่อยไงเดี๋ยวไปซื้อเองดิโคเรียดองอ่ะ เราทำข้าวด้งกันเดี๋ยวโบทำข้าวด้ง
ข้าวด้งคืออะไร
ข้าวด้งให้เฮียกิน
ไม่มันคืออะไรข้าวด้งบอกก่อนไม่ใช่อยู่มาให้กิน
ไม่รู้จักเหรอข้าวด้งญี่ปุ่นเนี่ยเฮียกินอะไรบ้าง
ฮามาจิ
นี่ฮามาจิแซลมอน
แซลมอน อ๋อ
ต่อไปคือ ปลาหมึก
ปลาหมึก
โอโตเตะ
ถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้นี่ก็
ถ้ามีไข่ข้างบนนะจบเลยนี่ข้าวด้ง
อ่ะโอเคคนข้าวด้ง กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะดู อือ
จะบอกเขาว่าอยากทำข้าวด้ง
เขาบอกว่า
แต่ไม่ได้ทำแล้ววันนี้กินกับเปล่าเหอะอร่อย
โอ้โห
เป็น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 ของดอง
เป็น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 แม่งสตาร์ทตั้งแต่ชัยภูมิอะ
อ้ายน่ารัก
ข้าวด้งทุกคน
ปลาร้าเขาไป อืม
ทักหน่อยดิ
ฮะ
นานแล้ว
ทำอะไรน่ะเฮีย
อ๋อโชว์กล้อง
ไป
อืม
ทุกคนโบกำลังตกใจกับไอฮามาจิคือโบอ่ะพูดสารภาพไม่ได้ชอบกินปลาฮามาจิเพราะว่าถ้าใครกินจะรู้ว่ามันจะมีกลิ่นนิดนึงอ่ะแต่เนี่ยมันแบบมันพอมาวะวาง
มามามา วาง
เฮ้ยพูดหนักแล้วอ่ะพูดติดอ่างอ่ะ
อือหือ ทุกคนใครอยากกินอย่างเงี้ยก็สั่งดูนะที่ช่องทางการสั่งซื้อก็นี่ขึ้นมาให้หมดเลยคือตอนนี้เขาส่งฟรีทั่วประเทศทุกคน
คือไม่ไหวอะโปรโมชั่นคือแบบ
เขาเรียกว่าอะไรแช่แข็งส่งถึงหน้าบ้านได้กินแบบที่เรากินอยู่ตอนนี้ทุกคน นี่ทุกคนเราไปขอเข้ามาบอกเลยว่าเราจะแจกผู้โชคดีสิบคนขอสิบคนเท่านั้นทุกคนในเพจ Facebook นะ bowkanyarat ทุกคนเข้าไปใน Facebook นะแล้วก็คอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากกินโคเรียดองเหมือนที่เรากินอยู่ตอนนี้นะขอสิบคนทุกคนเดี๋ยว เราจะไปคัดมาให้นะทุกคนแล้วแจกฟรีเลยสิบรางวัลแล้วก็จะได้โคเรียดองไปกินแบบฟรีๆเลยทุกคน
คอมเมนต์มาเลยว่าอยากกินเนี่ยโคเรดองเพราะอะไรที่เห็นเรากินเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆแบบว่าเฮ้ยอยากกินเพราะเห็นเฮียบ้ากับพี่โบกินเฮ้ยอยากกินเพราะอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
พอมันกินสาหร่ายมันหอมมันอร่อยไหม หอยเอลเตะอะกระปุกนึงอะให้ไม่ต่ำกว่าเก้าถึงสิบสี่ชิ้นนะโคเรดองนี่เหลืออย่างเดียวนะเหลือเปิดร้านนะเปิดร้านอาหารทุกคนเพราะตอนนี้กระปุกแต่ละกระปุกของเขานี่คือเด็ดทุกอันเลยอะ
โอเคทุกคนอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมของเรานะคะแล้วก็ใครที่สนใจโคเรดองเอาจริงอุดหนุนคนไทยเนาะเป็นแบรนด์ไทยเนาะแล้วเขาก็ทำดีมาก
โอเคทุกคนยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโคเรดองจะมีโปรเจกต์อะไรดีๆออกมาค่อยว่ากันแต่ตอนนี้มีห้าละจากตอนแรกมีสองเริ่มจากแซลมอนกุ้งปุ๊บมาเป็นหอยเอลตาเตะมาเป็นปลาหมึกตอนนี้มาเป็นฮามาจิโอเคยังไงก็วันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อน
ๆค่ะ